สวัสดีครับแฟนคลับน้องวีครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวัน นี้ครับมาเบิ่งบรรยากาศสี่โมงแลงพี่น้องนี่ครับ ทีมรถตู้กำลังสิออกเดินทางครับพี่น้องนี่ครับพ่อเอกก็เตรียมตัวนะครับ นี่ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านครับมื้อนี้ นะครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกสถานการณ์ครับ นะครับ ว่ามีงานบ่มีงานก็อัปเดตให้ได้เบิ่งนะครับ บ้านนี้ล่ะ นะครับ นี่ครับพี่น้องรถตู้ เตรียมออกเดินทาง นี่ครับ เป็นกำลังใจให้อีหลาครับพี่น้องนี่ครับเตรียมออกเดินทางพี่น้องนี่ครับ เตรียมตัวแล้ว มื้ออื่นครับมื้ออื่นเพิ่นสิมาเทนะครับ เทฐานให้พี่น้องแล้วก็สิปูกระเบื้อง นะครับ ฐานใหญ่เลยพี่น้องสองชั้น ชั้นบนชั้นล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งข่าวสารความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดครับ มื้ออื่นครับเพิ่นสิเข้ามาเทนี่ครับ เทรอบบ้าน บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ต้นม่วงนี่นะย้านต้นม่วงตายอะพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าสิเอาต้นไม้ใหญ่มาลงนะครับ ไปเลือกไว้แล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยว เพิ่นเอามามื้อใดเดี๋ยวรอติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ต้นใหญ่นะครับงาม อืม เดี๋ยวเพิ่นจะมาตั้งไว้หม้องใดนี่ครับ นะครับ ในจุดนี้มันก็สิก่อ ก่อกั้นไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิเทปูน มันสูงนะครับ อันหลังใหม่สูงกว่านะครับ หลังเก่าพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้านี่ครับ แต่ละมื้อ โอ้ พี่น้อง เพิ่นสิเอาไว้ทางพู้นครับ หม้อง อ่า ถังน้ำ พวกปั๊มน้ำนี่ครับ สิยิงเข้าตัวบ้านนะครับ ยิงเข้าหลังใหญ่หลังน้อยนะครับ อืม รอเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ก็สายไฟครับ ท่อดำ อืม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพานี่ครับ ไปเบิ่งหน้าบ้านพี่น้อง นี่ครับเห็นอาจารย์นะครับ ปลัดบุญหนุนเพิ่นมา เพิ่นว่าเพิ่นสิกางเต็นท์แนวยาวนี่พี่น้อง กางเต็นท์ก็เป็นไปได้สิกางประมาณห้าหลังนะครับ แนวนี้ข้างหลังนี่ครับ ข้างๆนี่สิเป็นเต็นท์นะครับ อืม เพิ่นวางแผนไว้แล้วนะครับ ข้างๆสิเป็นเต็นท์ ข้างหน้าบ้านนี่ครับสิปล่อยโล่งนี่ครับ สิบ่กางเต็นท์เด้พี่น้อง สิปูหญ้านะครับ สิปูหญ้าเทียม นี่สิเอาหญ้าเทียมมาวางนี่ครับ สิบ่ปูนี่ครับ เพราะว่าข้างบ้านไว้สิกางเต็นท์นี่ครับ ไว้ต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนหน้าบ้านสิเปิดโล่ง สิปล่อยโล่งเลยครับพระอาจารย์ว่านะครับ อยากให้เห็นตัวบ้านอย่างชัดเจนนะครับ ตอนขึ้นบ้านใหม่นะครับ หน้าบ้านเราก็สิบ่ได้ปรับพี่น้องก็สิปล่อยไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในส่วนตรงใดเดี๋ยวเพิ่นในงานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่คร่าวๆก็สิเอาหญ้าหญ้าเทียมนะครับ มาปูนะครับ รอติดตามเด้อพี่น้องนะครับ ในส่วนประตูทางออกทางเข้าเพิ่นก็ได้ประกอบอยู่โกดังพี่น้องก็สิเอามาปาติดตั้งคือกันกับรั้วนี่ครับรั้วสแตนเลสนะครับเอามาติดตั้งเอาเทื่อเดียวนะครับเฮ็ดมาอืมนะครับ ทีมแม่บ้านเพิ่นก็เตรียมของให้น้องนะครับ เตรียมชุดเสื้อผ้าเตรียมให้นะครับบอกก่อนออกเดินทางนะครับ อืมฝากกดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องเบิ่งครับความคืบหน้าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับอืมนี่ครับเอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าได้เห็นนะครับ บรรยากาศคร่าวๆแล้วนะครับบ้านอีหล่าเดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องรอติดตามช่วงต่อไปเรื่อยๆเด้อครับฝากกดไลก์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทีมนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านและทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับอืมรอเบิ่งนะครับคลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ